สิ่งแรกที่คุณต้องทำเอาจิตของคุณออกจากตรงนั้นก่อน เพราะสิ่งไหนก็แล้วแต่ที่คุณโฟกัสมัน สิ่งนั้นมันจะมีพลัง สิ่งนั้นมันจะยิ่งขยายเพิ่ม อย่าเอาจิตของเราเนี่ยไปวางอยู่กับสิ่งที่เราเครียด สิ่งที่เราคิดว่ามันมืดมิด เปลี่ยนโฟกัสออกมาให้ได้ก่อน แต่แน่นอนในช่วงที่เราเครียดในช่วงที่เราทุกข์เนี่ยมันเปลี่ยนโฟกัสได้ยากมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หรือไม่ก็เอามือมาทาบไว้ที่หัวใจของเราแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วคุยกับตัวเองนิดนึงค่ะ เธอเอาอยู่ ทุกอย่าง มันกำลังดีที่สุดสำหรับฉัน จักรวาลกำลังสรรสร้างสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อฉัน เมื่อไหร่ที่คุณคิดแบบนี้ คุณกำลังดึงเอาพลังกลับมาที่ตัวคุณ เมื่อคุณรู้สึกตัว คุณรู้สึกดีขึ้น คุณผ่อนคลายมากขึ้น คุณถึงจะเห็นทางออก คุณถึงจะเห็นวิธี ที่จะไปต่อ เพราะถ้าคุณปล่อยให้จิตของคุณจมอยู่กับจุดนั้น ต้องบอกว่ามันเหมือนกับการที่คุณกำลังแกะเชือกที่มันถูกมัดเป็นปมแบบยุ่งเหยิง แล้วพยายามแกะให้ได้ พยายามเคร่งเครียดกับมัน จะแกะมันให้ได้ในช่วงที่คุณอารมณ์ร้อน ในช่วงที่พลังงานคุณยังไม่พร้อมเนี่ย ต้องบอกว่ามันเหมือนกับเป็นการยิ่งมัดให้ปมนั้นแน่นขึ้นไปอีกนะคะ แต่วิธีที่จะทำให้คุณแกะเชือกได้ คือคุณจะต้องผ่อนคลาย ต้องใจเย็นก่อน ต้องรู้สึกดีก่อนว่าคุณจะหาวิธีแก้ปมนั้นยังไง แล้วคุณถึงจะมองเห็นวิธีการแก้ปม แล้วปมนั้นมันถึงจะค่อยๆคลายออกได้ จากการที่คุณมีสติรู้ก่อน จากการที่คุณใจเย็นลง รู้สึกผ่อนคลายลงก่อน